อันนี้มากินเฝอบ้านฝายนะครับ ร้านดั้งเดิมนะ คนกินเยอะมากเลยครับ นี่บ้านฝาย คนเยอะนะ ครับ ไปดู โอ้ นี่ครับ มีเฝออะไรบ้างครับ มีแต่เฝอบัวใช่ไหม เอาเฝอบัวสองชามครับ
น้อยใหญ่กลางเนาะ
ถ้วยน้อยครับ อันนี้ขายกี่โมงครับ
ฮอด 3
อ๋อ ถึง 3 โมงเย็น มีเส้นอะไรบ้างครับ
มีเส้นน้อย เส้น
โอเค เอาเส้นน้อยครับ นั่งตรงไหน ทางนี้ดีกว่า เรียบนอกนอกนอก นี่ดีกว่า โอ้ นี่บัวนะ โอ้ ยายซอยทั้งวันเลยไหมเนี่ย
ใช่ ทั้งวัน หมดแล้วก็ซอย
หมดแล้วก็ซอย โอ้ นี่ใช้เตาถ่านนะ
โอ้ย ถ้วยน้อยถ้วยใหญ่เนาะ กลางกับน้อย 35,000 นี่ยังเป็นสี่ถ้วยบ่
ตอนเช้าเปิดกี่โมงอะครับ
8 โมงเช้า
โอ้ ขายแต่เช้าเลย
8 โมงเช้าเริ่มไม่ถึง
3 โมงเย็นก็หมด
โอ้ย ไอ้วอนจะมาน้อยสองกัน อหย่างก็ลวกข้าวงอกใส่เลยหวะ
ต้องใส่ซ้ำไปเขา
ไอ้วอน
น้อยหนึ่งกลางหนึ่งเลย
โดย 35,000
พอดีไป
ขอบใจแล้ว เปื่อยบ่มี มีแต่สด แล้วเอาให้โตแล้วอยู่ด้วยวอน
โอ้ ที่นี่เขาไม่ลวกเนื้อนะ เขาเอาน้ำราด
น้ำมันร้อน
น้ำราดก็สุกเลย อันนี้เฝอบ้านฝายนะ นี่สั่งถ้วยเล็กมาคนละชามนะครับ ให้ เนื้อเขาไม่ลวกเลยนะที่นี่นะ เขาราดน้ำร้อนเลยนะ เขาวางสดๆ เลย เมื่อกี้ไปดูตอนเขาทำ
น้ำเขาร้อน น้ำเขาร้อน ก็สุก
แต่เส้นเล็กไม่ใส่แป้งมันอย่างเงี้ยดี เป็นข้าวเจ้า
น้ำเขาไม่ อร่อยอร่อยอร่อย ไม่มีกลิ่นเลย
ไม่มีกลิ่นข้างในแบบเมื่อกี้อ่ะ
เออเมื่อกี้คือเขาเน้นตับเปล่าวะนี่มัน
เส้นก็พันจริงนะ เออไม่มีเครื่องใน
<laughs> เครื่องในมันก็เลยไม่มีกลิ่นใน
อืม
เนื้อแรงๆซุปเขาอร่อยนะถ้าไม่ต้องปรุงเลยแต่เราขอใส่มะนาว
อ่ะ น้ำกลมกล่อมไม่เค็มไม่เค็มเลยเออใช้ได้ อืม
เออลองถั่วดิคุณเหมือนกันไหม น่าจะเหมือนกัน
อ่าเนี่ย
เหมือนกันเลย
น้ำจิ้มถั่ว
เออมันคือ
อืม
ถั่วใส่น้ำมัน น้ำมันพริกเผา
นี่ ซอสพริกนะเขากินกันเยอะนะ
อืม เนี่ยเขากินกับซอสพริกแล้วก็ใส่นี่ด้วยอ่ะซีอิ๊วขาวเลยผู้เห็นเขาปรุง
เหรอ เหรอเอออ่ะ เราชอบไหมชอบก็ใส่ไม่ชอบก็ไม่ใส่
มีกะปิด้วย เติมมะนาวอย่างเดียวพอเลย
เหรอ
มะนาวกับพริกมะนาวกับพริก
มะนาวอย่างเดียวดีเลยอืม เราก็มะนาวบ้าง
เออใส่มะนาวหน่อยนึงอร่อย
อืม อืมมะนาวลูกใหญ่นะ แล้วก็พริกอะไรอ่ะป้าปุ๊ก
พริกคุณกินพริกสดก็ได้
อืมบีบมะนาว
คุณใส่ซอสเหรอ
บีบมะนาวอย่างเดียวก็อร่อยนะ แล้วลองใส่ ซอสพริกเนี่ย อืม อืม อาบน้ำอีกแล้วช้อน โอเคไม่เป็นไร ก็มาอีกแบบนึงนะมันก็ดีเหมือนกัน